คำขอบคุณ คำพูดมหัศจรรย์ เปลี่ยนชีวิต พูดทุกเช้าเมื่อตื่นนอน ต่อเนื่อง เปลี่ยนแปลงชีวิตในทางที่ดีขึ้น คำขอบคุณที่พูดออกมาด้วยความรู้สึกจริงใจ จะทำให้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการขอบคุณตัวเอง ที่ตื่นขึ้นมาเช้านี้ ยังมีลมหายใจ ยังมีสุขภาพที่แข็งแรง ขอบคุณพ่อแม่ที่ให้กำเนิดและดูแลมาเป็นอย่างดี ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเรา ขอบคุณห้องนอนที่ปลอดภัยและทำให้นอนหลับสบาย ขอบคุณห้องน้ำที่สะอาด ที่ทำให้ได้ขับถ่ายและอาบน้ำชำระล้างร่างกาย ขอบคุณพัดลมที่ทำให้เย็นสบาย ขอบคุณผ้าห่มที่ทำให้อบอุ่น ขอบคุณไฟฟ้าที่ส่องสว่าง ขอบคุณโต๊ะทำงานที่ทำให้สะดวกสบายในการทำงาน ขอบคุณโทรศัพท์ แท็บเล็ต โน้ตบุ๊ก ที่ทำให้สื่อสารกับผู้คนและเรียนรู้สิ่งต่างๆจากโลกออนไลน์ ขอบคุณสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ทำให้เรียนรู้โลกกว้างอย่างสร้างสรรค์ ขอบคุณหนังสือที่มอบความรู้ให้ทุกวัน ขอบคุณกาแฟที่ทำให้ฉันอารมณ์ดีและสดชื่น ขอบคุณอาหารทุกมื้อที่มีประโยชน์กับร่างกาย ทำให้ร่างกายแข็งแรง ขอบคุณน้ำดื่มที่สะอาด ทำให้ร่างกายสุขภาพดี มีผิวพรรณที่เปล่งปลั่ง ขอบคุณเครื่องสำอางที่บำรุงผิวและช่วยให้ใบหน้าที่สวยงาม ขอบคุณกระเป๋าสตางค์ที่มีเงินเข้ามาตลอด ขอบคุณกระเป๋าถือที่ใส่ของใช้สำคัญในการไปทำงาน ขอบคุณรถยนต์ที่พาไปทำงานและสถานที่ต่างๆได้อย่างปลอดภัย ขอบคุณถนนเส้นทางทุกเส้นที่ทำให้เดินทางสะดวกสบายและปลอดภัยตลอดเส้นทาง ขอบคุณต้นไม้ทุกต้นที่ทำให้โลกนี้มีอากาศบริสุทธิ์ ขอบคุณพ่อแม่ที่ดูแลมาอย่างดี ขอบคุณเพื่อนที่น่ารัก มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ขอบคุณหัวหน้างาน หัวหน้าฝ่าย เพื่อนร่วมงานที่ทำงานร่วมกันเป็นทีมที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณสถานที่ทำงานที่ทำให้สะดวกสบายในการบริการผู้คน ขอบคุณอาหารที่มีประโยชน์ทั้งสามมื้อ ทำให้ร่างกายแข็งแรง ขอบคุณผู้คนที่ไว้วางใจในบริการและงานที่ทำ ขอบคุณโลกใบนี้ที่ทำให้ชีวิตของฉันมีความสุขและอุดมสมบูรณ์ในการใช้ชีวิต ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่มีอยู่รายรอบตัวฉัน ที่ทำให้ชีวิตของฉันมีความหมายและมีคุณค่า ขอบคุณความสำเร็จของฉันในทุกๆวัน ขอบคุณงานที่ฉันทำ ทำให้ฉันมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ขอบคุณบ้านที่ทำให้ฉันได้พักอาศัย ขอบคุณพ่อแม่ที่ให้กำเนิด ขอบคุณครอบครัวที่รักฉัน ดูแลฉัน ขอบคุณเพื่อนร่วมงานที่คอยสนับสนุนและเกื้อกูลฉัน ขอบคุณหน้าที่การงานที่ทำให้ฉันมีรายได้ทุกวัน ขอบคุณธรรมชาติที่สร้างสรรค์โลกใบนี้ ขอบคุณครูบาอาจารย์ที่ให้ความรู้และชี้แนวทางโอกาสต่างๆที่ดีและถ่ายทอดความรู้ให้มากมาย ขอบคุณเรื่องราวที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ที่ทำให้ฉันได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเอง และไปต่อเสมอ ขอบคุณลูกสาวที่น่ารักที่เป็นเด็กดีของสังคม ขอบคุณตัวเองที่ยังมีลมหายใจในวันนี้ ขอบคุณตัวเองที่ยังมีสุขภาพที่แข็งแรง ขอบคุณตัวเอง ที่ตื่นขึ้นมาเช้านี้ ยังมีลมหายใจ ยังมีสุขภาพที่แข็งแรง ขอบคุณพ่อแม่ที่ให้กำเนิดและดูแลมาเป็นอย่างดี ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเรา ขอบคุณห้องนอนที่ปลอดภัยและทำให้นอนหลับสบาย ขอบคุณห้องน้ำที่สะอาด ที่ทำให้ได้ขับถ่ายและอาบน้ำชำระล้างร่างกาย ขอบคุณพัดลมที่ทำให้เย็นสบาย ขอบคุณผ้าห่มที่ทำให้อบอุ่น ขอบคุณไฟฟ้าที่ส่องสว่าง ขอบคุณโต๊ะทำงานที่ทำให้สะดวกสบายในการทำงาน ขอบคุณโทรศัพท์ แท็บเล็ต โน้ตบุ๊ก ที่ทำให้สื่อสารกับผู้คนและเรียนรู้สิ่งต่างๆจากโลกออนไลน์ ขอบคุณสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ทำให้เรียนรู้โลกกว้างอย่างสร้างสรรค์ ขอบคุณหนังสือที่มอบความรู้ให้ทุกวัน ขอบคุณกาแฟที่ทำให้ฉันอารมณ์ดีและสดชื่น ขอบคุณอาหารทุกมื้อที่มีประโยชน์กับร่างกาย ทำให้ร่างกายแข็งแรง ขอบคุณน้ำดื่มที่สะอาด ทำให้ร่างกายสุขภาพดี มีผิวพรรณที่เปล่งปลั่ง ขอบคุณเครื่องสำอางที่บำรุงผิวและช่วยให้ใบหน้าที่สวยงาม ขอบคุณกระเป๋าสตางค์ที่มีเงินเข้ามาตลอด ขอบคุณกระเป๋าถือที่ใส่ของใช้สำคัญในการไปทำงาน ขอบคุณรถยนต์ที่พาไปทำงานและสถานที่ต่างๆได้อย่างปลอดภัย ขอบคุณถนนเส้นทางทุกเส้นที่ทำให้เดินทางสะดวกสบาย และปลอดภัยตลอดเส้นทาง ขอบคุณต้นไม้ทุกต้นที่ทำให้โลกนี้มีอากาศบริสุทธิ์ ขอบคุณพ่อแม่ที่ดูแลมาอย่างดี ขอบคุณเพื่อนที่น่ารัก มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ขอบคุณหัวหน้างาน หัวหน้าฝ่าย เพื่อนร่วมงานที่ทำงานร่วมกันเป็นทีมที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณสถานที่ทำงานที่ทำให้สะดวกสบายในการบริการผู้คน ขอบคุณอาหารที่มีประโยชน์ทั้งสามมื้อ ทำให้ร่างกายแข็งแรง ขอบคุณผู้คนที่ไว้วางใจในบริการและงานที่ทำ ขอบคุณโลกใบนี้ที่ทำให้ชีวิตของฉันมีความสุขและอุดมสมบูรณ์ในการใช้ชีวิต ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่มีอยู่รายรอบตัวฉัน ที่ทำให้ชีวิตของฉันมีความหมายและมีคุณค่า ขอบคุณความสำเร็จของฉันในทุกๆวัน ขอบคุณงานที่ฉันทำ ทำให้ฉันมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ขอบคุณบ้านที่ทำให้ฉันได้พักอาศัย ขอบคุณพ่อแม่ที่ให้กำเนิด ขอบคุณครอบครัวที่รักฉัน ดูแลฉัน ขอบคุณเพื่อนร่วมงานที่คอยสนับสนุนและเกื้อกูลฉัน ขอบคุณหน้าที่การงานที่ทำให้ฉันมีรายได้ทุกวัน ขอบคุณธรรมชาติที่สร้างสรรค์โลกใบนี้ ขอบคุณครูบาอาจารย์ที่ให้ความรู้และชี้แนวทางโอกาสต่างๆที่ดีและถ่ายทอดความรู้ให้มากมาย ขอบคุณเรื่องราวที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ที่ทำให้ฉันได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเอง และไปต่อเสมอ ขอบคุณลูกสาวที่น่ารักที่เป็นเด็กดีของสังคม ขอบคุณตัวเอง ที่ตื่นขึ้นมาเช้านี้ ยังมีลมหายใจ ยังมีสุขภาพที่แข็งแรง ขอบคุณพ่อแม่ที่ให้กำเนิดและดูแลมาเป็นอย่างดี ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเรา ขอบคุณห้องนอนที่ปลอดภัยและทำให้นอนหลับสบาย ขอบคุณห้องน้ำที่สะอาด ที่ทำให้ได้ขับถ่ายและอาบน้ำชำระล้างร่างกาย ขอบคุณพัดลมที่ทำให้เย็นสบาย ขอบคุณผ้าห่มที่ทำให้อบอุ่น ขอบคุณไฟฟ้าที่ส่องสว่าง ขอบคุณโต๊ะทำงานที่ทำให้สะดวกสบายในการทำงาน ขอบคุณโทรศัพท์ แท็บเล็ต โน้ตบุ๊ก ที่ทำให้สื่อสารกับผู้คนและเรียนรู้สิ่งต่างๆจากโลกออนไลน์ ขอบคุณสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ทำให้เรียนรู้โลกกว้างอย่างสร้างสรรค์ ขอบคุณหนังสือที่มอบความรู้ให้ทุกวัน ขอบคุณกาแฟ ที่ทำให้ฉันอารมณ์ดีและสดชื่น ขอบคุณอาหารทุกมื้อที่มีประโยชน์กับร่างกาย ทำให้ร่างกายแข็งแรง ขอบคุณน้ำดื่มที่สะอาด ทำให้ร่างกายสุขภาพดี มีผิวพรรณที่เปล่งปลั่ง ขอบคุณเครื่องสำอางที่บำรุงผิว และช่วยให้ใบหน้าที่สวยงาม ขอบคุณกระเป๋าสตางค์ที่มีเงินเข้ามาตลอด ขอบคุณกระเป๋าถือที่ใส่ของใช้สำคัญในการไปทำงาน ขอบคุณรถยนต์ที่พาไปทำงานและสถานที่ต่างๆได้อย่างปลอดภัย ขอบคุณถนนเส้นทางทุกเส้นที่ทำให้เดินทางสะดวกสบาย และปลอดภัยตลอดเส้นทาง ขอบคุณต้นไม้ทุกต้นที่ทำให้โลกนี้มีอากาศบริสุทธิ์ ขอบคุณพ่อแม่ที่ดูแลมาอย่างดี ขอบคุณเพื่อนที่น่ารัก มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ขอบคุณหัวหน้างาน หัวหน้าฝ่าย เพื่อนร่วมงานที่ทำงานร่วมกันเป็นทีมที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณสถานที่ทำงานที่ทำให้สะดวกสบายในการบริการผู้คน ขอบคุณอาหารที่มีประโยชน์ทั้งสามมื้อ ทำให้ร่างกายแข็งแรง ขอบคุณผู้คนที่ไว้วางใจในบริการและงานที่ทำ ขอบคุณโลกใบนี้ที่ทำให้ชีวิตของฉันมีความสุขและอุดมสมบูรณ์ในการใช้ชีวิต ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่มีอยู่รายรอบตัวฉัน ที่ทำให้ชีวิตของฉันมีความหมายและมีคุณค่า ขอบคุณความสำเร็จของฉันในทุกๆวัน ขอบคุณงานที่ฉันทำ ทำให้ฉันมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ขอบคุณบ้านที่ทำให้ฉันได้พักอาศัย ขอบคุณพ่อแม่ที่ให้กำเนิด ขอบคุณครอบครัวที่รักฉัน ดูแลฉัน ขอบคุณเพื่อนร่วมงานที่คอยสนับสนุนและเกื้อกูลฉัน ขอบคุณหน้าที่การงานที่ทำให้ฉันมีรายได้ทุกวัน ขอบคุณธรรมชาติที่สร้างสรรค์โลกใบนี้ ขอบคุณครูบาอาจารย์ที่ให้ความรู้และชี้แนวทางโอกาสต่างๆที่ดีและถ่ายทอดความรู้ให้มากมาย ขอบคุณเรื่องราวที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ที่ทำให้ฉันได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเอง และไปต่อเสมอ ขอบคุณลูกสาวที่น่ารัก ขอบคุณตัวเอง ที่ตื่นขึ้นมาเช้านี้ ยังมีลมหายใจ ยังมีสุขภาพที่แข็งแรง ขอบคุณพ่อแม่ที่ให้กำเนิดและดูแลมาเป็นอย่างดี ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเรา ขอบคุณห้องนอนที่ปลอดภัยและทำให้นอนหลับสบาย ขอบคุณห้องน้ำที่สะอาด ที่ทำให้ได้ขับถ่ายและอาบน้ำชำระล้างร่างกาย ขอบคุณพัดลมที่ทำให้เย็นสบาย ขอบคุณผ้าห่มที่ทำให้อบอุ่น ขอบคุณไฟฟ้าที่ส่องสว่าง ขอบคุณโต๊ะทำงานที่ทำให้สะดวกสบายในการทำงาน ขอบคุณโทรศัพท์ แท็บเล็ต โน้ตบุ๊ก ที่ทำให้สื่อสารกับผู้คนและเรียนรู้สิ่งต่างๆจากโลกออนไลน์ ขอบคุณสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ทำให้เรียนรู้โลกกว้างอย่างสร้างสรรค์ ขอบคุณหนังสือที่มอบความรู้ให้ทุกวัน ขอบคุณกาแฟที่ทำให้ฉันอารมณ์ดีและสดชื่น ขอบคุณอาหารทุกมื้อที่มีประโยชน์กับร่างกาย ทำให้ร่างกายแข็งแรง ขอบคุณน้ำดื่มที่สะอาด ทำให้ร่างกายสุขภาพดี มีผิวพรรณที่เปล่งปลั่ง ขอบคุณเครื่องสำอางที่บำรุงผิวและช่วยให้ใบหน้าที่สวยงาม ขอบคุณกระเป๋าสตางค์ที่มีเงินเข้ามาตลอด ขอบคุณกระเป๋าถือที่ใส่ของใช้สำคัญในการไปทำงาน ขอบคุณรถยนต์ที่พาไปทำงานและสถานที่ต่างๆได้อย่างปลอดภัย ขอบคุณถนนเส้นทางทุกเส้นที่ทำให้เดินทางสะดวกสบายและปลอดภัยตลอดเส้นทาง ขอบคุณต้นไม้ทุกต้นที่ทำให้โลกนี้มีอากาศบริสุทธิ์ ขอบคุณพ่อแม่ที่ดูแลมาอย่างดี ขอบคุณเพื่อนที่น่ารัก มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ขอบคุณหัวหน้างาน หัวหน้าฝ่าย เพื่อนร่วมงานที่ทำงานร่วมกันเป็นทีมที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณสถานที่ทำงานที่ทำให้สะดวกสบายในการบริการผู้คน ขอบคุณอาหารที่มีประโยชน์ทั้งสามมื้อ ทำให้ร่างกายแข็งแรง ขอบคุณผู้คนที่ไว้วางใจในบริการและงานที่ทำ ขอบคุณโลกใบนี้ที่ทำให้ชีวิตของฉันมีความสุขและอุดมสมบูรณ์ในการใช้ชีวิต ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่มีอยู่รายรอบตัวฉัน ที่ทำให้ชีวิตของฉันมีความหมายและมีคุณค่า ขอบคุณความสำเร็จของฉันในทุกๆวัน ขอบคุณงานที่ฉันทำ ทำให้ฉันมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ขอบคุณบ้านที่ทำให้ฉันได้พักอาศัย ขอบคุณพ่อแม่ที่ให้กำเนิด ขอบคุณครอบครัวที่รักฉัน ดูแลฉัน ขอบคุณเพื่อนร่วมงานที่คอยสนับสนุนและเกื้อกูลฉัน ขอบคุณหน้าที่การงานที่ทำให้ฉันมีรายได้ทุกวัน ขอบคุณธรรมชาติที่สร้างสรรค์โลกใบนี้ ขอบคุณครูบาอาจารย์ที่ให้ความรู้และชี้แนวทางโอกาสต่างๆที่ดีและถ่ายทอดความรู้ให้มากมาย ขอบคุณเรื่องราวที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ที่ทำให้ฉันได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเอง และไปต่อเสมอ ขอบคุณลูกสาวที่น่ารัก ที่เป็นเด็กดีของสังคม ขอบคุณตัวเองที่ยังมีลมหายใจในวันนี้ ขอบคุณตัวเองที่ยังมีสุขภาพที่แข็งแรง ขอบคุณตัวเองที่ยังมีสติสัมปชัญญะที่สมบูรณ์ ขอบคุณ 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 ครูนกยูงสั่งจิตพิชิตเป้าหมาย สวัสดีค่ะ